สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะใครรอเลขนะคะ จากจ๋าอยู่วันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากนะคะ ก่อนอื่นก็ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะหลายท่านนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามา สอบถามอีกอย่างนะคะ ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ไม่ว่าจะติชมจ๋าก็ต้องขอขอบคุณมากเนาะเพราะว่านะคะอย่างน้อยๆก็ขอบคุณนะคะ จะได้ไปพัฒนาเนาะอ่ะวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางไหนนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครที่พลาดเลขเด็ดไปนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้ววันที่16นะคะ วันที่16นะ ใครอยากได้เลขเด็ดนะ ให้ติดตามไว้ดีๆงวดที่แล้วไอ้ไข่ให้มา628เต็มๆแล้วนะคะเขาได้ แม่นางจัดนะ แม่จัดนะคะ ก็คือแม่นางจัดเนี่ย แกจะทำเป็นแบบว่าจะคอยแต่ง จานที่จะไปบูชาไปบนหรือว่าไปไหว้ไปแก้บนอะไรของไอ้ไข่นะคะ ที่วัดที่จะไปมาวันนี้นะ แล้วคราวเนี้ย งวดที่แล้วจ๋าไม่ได้ไปจ๋าก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ คืองวดวันที่30ธันวาน่ะ แต่จ๋าไปวันที่16ธันวา ของงวดวันที่16ธันวานะ แต่คือไปปลุกเสกไง แต่ว่าวันที่17อ่ะเอ้ยขออภัยค่ะของวันที่30อ่ะจ๋าไม่ได้ไป ไอ้ไข่ให้โชคนะคะ628เต็มๆ แล้ววันนี้นะคะ ใครที่อยากได้แบบ จัดเต็มอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวรอวันที่16นะคะ ก็คือว่าตอนเนี้ย ถ้าเกิดได้แนวทางมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวแม่จัดอ่ะ จะ โทรมาบอกนะคะ ให้ ไปเสี่ยงโชค แต่ถ้าหากใครได้โชคนะคะ จากตัวเลขชุดนี้ไปแล้วอ่ะ ก็อยากให้ร่วมทำบุญนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย ไอ้ไข่อ่ะอย่างในรูปเลยนะคะ ก็คือว่าจะเป็น อยู่แบบโล่งๆนะคะ ก็อยากให้ไข่ อยู่แบบมี เขาเรียกว่าอะไรนะกำแพงมีผนังอ่ะล้อมรอบอะไรประมาณนี้บังลมบังอะไรด้วยประมาณนี้นะคะ ก็ร่วมทำบุญด้วยนะคะ เพราะว่า ก็อยากให้ทำบุญนะคะ กับไอ้ไข่ก็อยากให้โชคเหมือนกันอ่ะ ก่อนอื่นนะคะจ๋าจะมาเล่าให้ฟัง เมื่อวานนะคะจ๋าก็พูดกับพี่กับเพื่อนนะคะ ว่าจะไป บนไอ้ไข่จ๋าก็เอาไก่2ตัวนะคะ ไก่คาบถุงเงินถุงทองไปด้วย แล้วคราวนี้ตกกลางคืนแม่ฝันว่ามีเด็กนะคะ มาขอเงินไปโรงเรียนนะคะ ขอเงินไปโรงเรียน10บาทนะคะ แล้วคราวนี้ แม่ก็บอกว่าน้ำอ่ะมันมาจากไหนไม่รู้น้ำมันท่วมใช่ไหมแล้วคราวนี้แม่ก็เลยจะไป หาตังค์10บาทอ่ะก็คือว่า ไม่ได้เรียกแม่นะเรียกยายนะคะ แล้วซึ่งถ้าเรียกตามจริงๆอ่ะต้องเรียกจ๋าเป็นแม่ใช่ไหมเพราะว่าจ๋าเป็นคนบูชามาอะไรประมาณนี้ก็เลยเรียกยาย แล้วคราวนี้ ด้วยลักษณะเนาะนั่นก็คือหัวโล้นนะคะ ใส่ เสื้อนักเรียนกับกางเกงนักเรียนแต่ว่าเสื้อนักเรียนปิดกระดุมเม็ดเดียวเห็นพุงเลย นั่นแหละแล้วคราวนี้ก็ด้วยความที่ว่าแม่หาเงินไม่เจอแม่ เด็กอ่ะก็เลยเอากระเป๋านักเรียนอ่ะไปใส่ตะกร้าหน้ารถไว้แต่ไม่ใช่รถของที่บ้านจ๋านะรถมอไซค์แล้วคราวนี้ แม่ก็เลย พอตอนเช้ามาจ๋าก็เลยมาพูดว่าเนี่ยไข่ เด็กไข่อ่ะ เขาอ่ะอายุ10 ขวบแล้วจมน้ำตายอะไรประมาณนี้นะแล้วคราวเนี้ย ด้วยความที่ว่านี่แล้วแม่ก็เลยบอกจ๋าก็เลยไปเล่าให้แม่จัดแม่นางจัดน่ะแม่นางแต่งนะคะที่ วัดไอ้ไข่อ่ะ ที่จ๋าไป บนไข่วันเนี้ย ฟังแม่จัดก็เลยบอกว่าอย่าลืมซื้อ10ด้วยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาจุดธูปไปพร้อมกัน ว่า เลขจะออกตัวไหนแม่จัดบอกว่าถ้าเกิดมีโชคอ่ะจะเห็นเลขแต่ถ้าไม่มีโชคจริงๆจะไม่เห็นเลขนะอ่ะอันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆอ่ะ ดูไปพร้อมกันนะคะ อีกอย่างนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะว่างวดนี้นะคะจะได้3ตัวตรงๆงวดที่แล้ว3ตัวตรงๆนะคะไข่ให้ไปหลายท่านมากนะคะเดี๋ยวงวดนี้นะเดี๋ยวเราอาจจะมีโชคนะคะเดี๋ยวมารุ้นกันนะคะว่าเลขธูปของไอ้ไข่อ่ะ เป็นตัวไหนนะคะในวันนี้เนาะตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนาะจุดเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวเลขกันนะคะซึ่ง แม่นางแต่งนะคะหรือแม่จัดเองนะก็ confirm ไว้นะคะว่า ให้เราเชื่อศรัทธานะคะเชื่อมั่นเนาะเดี๋ยวโชคก็มานะคะแล้วอย่างนะคะอย่างจัดจุดธูปไข่เนาะงวดก่อนนู้นเนาะก็ได้470มันออก70ล่างนะ ถ้าใครได้ติดตามอยู่ก็น่าจะได้โชคแต่อันเนี้ยนะคะจะเป็นธูปไข่นะคะ ก็อธิษฐานร่วมกันเลยนะคะค่อยๆให้ธูป ไหลไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า ขอให้เลขที่ปรากฏนี้นะคะ ออกในฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเลข3ตัวหน้า3ตัวท้าย2ตัว รางวัล2ตัวท้ายและรางวัลนะคะที่1หรือรางวัลเลขท้าย3ตัวนะขอให้ออกเลขตามนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นนะถ้าปรากฏเลขแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะหาซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เอาไว้ลุ้นกันเลยเนาะ เพราะยังไงนะคะก็อยากให้เพื่อนๆได้โชคกัน ถ้าเกิดว่าอยากเก็บโชคไว้คนเดียวจ๋าก็คงจะไม่เอาลง YouTube ใช่ไหม ดังนั้นนะคะ ผิดถูกอะเราไม่ว่ากันนะคะอยู่ที่ดวงของเราและอยู่ที่โชคของเรา ใครที่จับลอตเตอรี่ได้ก็ดีใจด้วยเนาะ เดี๋ยวธูปก็ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราลุ้นไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ถ้าหากว่าใครได้โชคในครั้งนี้แล้วก็อย่าลืม ทำบุญนะคะทำบุญก็ฝากจ๋าทำบุญได้นะคะทักแชทมาทางเพจ จ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดได้นะคะ เพื่อถ้าหากว่าได้โชคเนาะถ้าหากว่า ไอ้ไข่ให้โชคจริงๆในงวดนี้นะคะไม่ว่าจะเข้ารางวัลไหนเนาะก็ ทักแชทส่วนตัวจ๋ามาได้เลยเพื่อที่ว่าจ๋าจะได้เอาไป ไว้ บูชาไป ทำบุญ ทำบุญเพื่อที่จะสร้าง กำแพงสร้างฝาบ้าน เอาไว้ไปสร้างฝาบ้านดีกว่าเนาะ วันนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นทีละนิดกันนะคะว่าเลขไอ้ไข่จะออกตัวไหนแต่ว่านะคะแม่จัดเองก็บอกจ๋าไว้นะว่า ถ้างวดนี้ไข่ให้3ตัวตรงๆอีกนะคะ จะมีการบวงสรวงครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะใครที่อยากบวงสรวงไข่นะคะเด็กไข่หรือไอ้ไข่วัด เจดีย์นะคะแต่ตอนนี้เขาบูชามาที่วัดศรีสุพลนะคะวัดนารามเนาะที่ปากออก น้ำดุก เริ่มเห็นเป็น1ตัวแล้วนะคะ เราก็จะ ทีเรื่อยๆเลย เพื่อนๆก็ดูไปเรื่อยๆเนาะ ก็ถ้าเรื่องของไข่วัดเจดีย์นะคะเราก็ ไข่ก็จะช่วยเราในหลายๆเรื่องนะคะทั้งเรื่องค้าขายการเดินทางหรือว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภนะคะ ของอย่างนี้เนาะก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของเราด้วยนะคะ มา1ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอรุ้นไปเรื่อยๆกัน อย่าลืมนะคะ การจุดธูปในครั้งนี้นะคะก็ขอให้ไข่ดลบันดาลให้ไปออกผลฉลาก รางวัลนะคะของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวรางวัลนะคะ ที่1นะคะเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1หรือรางวัล2ตัวล่างนะคะ ขอให้ออกนะคะในการจุดธูปครั้งนี้ก็ขอให้ออกด้วยเนาะ รวยนะคะรวย1ตัวขึ้นมานะคะรวยจะเป็น5หรือ6นะคะ ก็ได้ ตัวที่2กำลังเริ่มขึ้นนะคะไอ้ไข่นะคะ ธูปของไอ้ไข่เนาะ ถูกแล้วหรือว่า ได้โชคนะคะจากเลข ธูป นี้นะคะก็ขอให้ เพื่อนๆนะคะ ร่วมทำบุญนะคะสร้างฝาบ้านให้ไอ้ไข่นะด้วยเนาะ5นะคะจะเป็น5หรือเป็น6ก็ได้เนาะตัวแรกข้างบนนะคะ ตัวที่2กำลังมา หรือนะคะหลายท่านถ้าหากได้โชคไปแล้วอยากไปร่วมทำบุญเองนะคะก็เดี๋ยวทักแชทมาหาจ๋าได้นะคะสำหรับงวดวันที่17มกรานะส่วนวันที่16มกราจ๋าจะมายืนยันอีกครั้งนึงนะคะว่า เพราะว่าเราไม่กักตัวเลขกันเนาะ เพราะว่าจะได้ไปร่วมทำบุญนะคะกับไอ้ไข่ก็เดี๋ยววันที่16มกรานะคะหรือเช้าวันที่17มกรานะคะเลขงวดนี้นะคะหวยจะออกวันที่17มกรานะไม่ตอนเย็นก็ตอนเช้านะจะมา confirm เลขของไอ้ไข่อีกรอบนึงนะว่าแม่จะนะคะได้ตัวไหนมา ตัวแรกนะคะ6หรือ5ก็ได้ตัวที่2เป็น5เนาะ น่าจะเป็น5นะคะตัวที่2เรารุ้นใจจดใจจ่อไปพร้อมกันเลยนะ ตัวที่2นะคะจะได้เป็น5เนาะ เหลืออีก1ตัวสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลย ว่าจะได้ทั้งหมด3ตัวหรือ2ตัวนะคะแต่ตามความเป็นจริงนะคะเราจะดูเป็น6หรือ5ก็ได้เนาะตัวเลขตัวแรกนะคะ ตัวที่2ก็เป็น5นะตัวที่2เป็น5นะคะ ลมก็แรงมากเลยนะคะ รอให้อีก1ตัวสุดท้าย ปรากฏตัวเลขก่อนนะอย่าเพิ่งลมมานะ รอก่อนนะอย่าเพิ่งลม เดี๋ยวจะบังลมไว้นิดนึงก่อน อันนี้ค่อยๆนะคะใกล้แล้วนะ จะมี2ตัวหรือ3ตัวกันนะคะรอลุ้นเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเลขนะคะนั่นก็คือ651หรือ551นั่นเองนะคะสำหรับงวดนี้เนาะ ใครนะคะที่ดูจนจบจากก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะก็ขอให้ได้โชคครั้งนี้ไปลุ้นกันนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะจับลอตเตอรี่ใบไหนก็ขอให้ได้รางวัลถูกหวยนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขตัวไหนก็ขอให้ได้รางวัลกันทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ